ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลาของเรานั้น มีคลิปทดลองใหม่ๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เขาว่ากันว่าเมื่อเราเอาก้านสำลีไปจุ่มในน้ำยาล้างจาน แล้วมาใส่ในน้ำปรากฏว่าก้านสำลีเคลื่อนที่ได้ค่ะทุกคน คลิปการทดลองวันนี้จะเป็นแบบไหนนั้นตามไปดูกันเลย เทน้ำเปล่าในปริมาณที่เหมาะสมลงไปในจาน แล้วนำก้านสำลีไปจุ่มในน้ำยาล้างจาน หลังจากนั้นให้ใส่ลงไปในจาน พบว่ามีการเคลื่อนไหวของก้านสำลีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อก้านสำลีที่ไม่จุ่มน้ำยาล้างจานกันค่ะ เป็นแบบไหนดูกันเลย ทุกคน ก้านสำลีที่ไม่ได้จุ่มน้ำยาล้างจานจะไม่เคลื่อนไหวแบบนี้เลยค่ะ สรุปจากการทดลองพบว่าก้านสำลีสามารถเคลื่อนที่ได้ เพราะว่าน้ำยาล้างจานมีสารลดแรงตึงผิวของน้ำเพื่อขจัดสิ่งสกปรก ดังนั้นหลังจากที่เราวางก้านสำลีบนผิวน้ำเนี่ย แรงตึงผิวจะลดลง ก้านสำลีจะถูกลากไปยังข้างหน้าอย่างธรรมชาติ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาเพื่อประชาชน